เล่นนะใช้วิธีการดึงเลยนี่ง่ายนิดเดียวเลยโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยสวยมากตัวนี้สีขาวนะของเขาก็จะเป็นสีขาวตัวนี้เล่นได้หลายนาทีเลยนะครับตัวนี้เล่นได้หลายนาทีเลยอ่ะเดี๋ยวพี่กายจะตั้งนะแล้วก็ดูกันยาวๆเลยครับดูกันยาวๆเลย โอ้ตัวนี้เพลินมากสวยมาก โอ้ย อันนี้ครับอันนี้ก็เหมาะกับงานกีฬาสีนะ งานกีฬาสีใครชอบ ควันสวยๆนะไปถ่ายรูปนะถ่ายพรีเวดดิ้งพี่กายแนะนำเลยครับตัวนี้นะ โอ้ยังไม่หมดเลยโคตรนานเลย โอ้โห โคตรนานเลย โอ้โหเล่นยาวๆเลยนะตัวนี้นะ หนึ่งกล่องมี10ชิ้นนะในหนึ่งกล่องมีหลายสีเลยนะจะคละสีกันนะสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวมีทุกสีเลยนะครับ โอ้ยังไม่หมดอีก โคตรนานเลย